ฟอกไตมาแล้ว1 ปี ค่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันสูง และฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้งท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคนที่ฟอกไต1 ปีเนี่ยมีโอกาสหลุดจากการฟอกไตได้ เพราะแนวทางการปฏิบัติเนี่ยเขาบอกเลยว่า3 เดือนแรก 3 เดือนแรก ถือว่าถ้าคุณผ่าน3 เดือนแรกเนี่ยคุณสามารถฟื้นฟูไตได้อย่างรวดเร็วเนี่ยคุณสามารถสลัดเครื่องฟอกไตได้3 เดือนแรกนะเพราะอาจารย์แค่ประมาณ1 ครั้งก็สลัดเครื่องฟอกไตได้แล้ว อันนี้อาจารย์พูดได้เลยแต่ถ้าคนที่ฟอกแล้วเนี่ย1 3 เดือนคุณโอกาสที่จะ up ขึ้นมาเป็นเกรด A แล้วก็ต่อมาก็คือ1 ปี ต่อมาก็คือ3 ปี เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ฟอกไตเกินแล้ว3 ปี 5 ปีเนี่ยเราต้องปล่อยไหลเลย คือปล่อยให้มันดำเนินการ แต่ในช่วง1 ปี 3 ปีมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้มาก แต่3 เดือนแรกถือว่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกและจะให้กำลังใจคนที่ฟอกไตและตัดสินใจฟอกไตแล้ว ช่วงเวลาแรกๆของชีวิต ในการที่เริ่มแรกการฟอกไตเนี่ยเราต้องมีหวังไงว่าเราจะต้องสลัดเอาเครื่องฟอกไตออกมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณธวัชชัยมีโอกาสมากเลย ที่จะกลับมาฟื้นฟูได้ เพราะคุณเพิ่งเริ่มฟอกนึกออกปะและที่สำคัญที่สุด คุณธวัชชัยถามอาจารย์ว่า ถ้าค่าไตรกลีเซอไรด์มันสูงสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนไข้โรคไตนะก็หลีกเลี่ยงอาหารจำพวกผักใช่ไหมก็ไปกินจำพวกแป้งแทน เพราะฉะนั้นเราต้องงดแป้งงดไขมัน เพราะว่าไตรกลีเซอไรด์ก็คือ ไขมันที่มันแทรกตามตับอะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินอาหารเยอะกินอาหารจำพวกแป้งอาหารจำพวกไขมันเยอะแล้วเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยไออาหารพวกนี้ก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่แทรกตามตับ มันจะแทรกตามตับ สังเกตดูสำหรับคนที่อดอาหารเยอะๆเนี่ยร่างกายก็จะผอมแล้วก็จะดึงไขมันออกจากตับ ดึงไขมันออกจากตับเหมือนกับหมูป่าที่ติดเห็นไหมพร้อมเลยเห็นไหมแล้วเขาก็จะดึงพลังงานตรงนั้นออกจากตับออกจากกล้ามเนื้อก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทรุด เพราะฉะนั้นวันนี้คุณงดอาหารแป้ง แล้วก็จะกลับมาดีขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ โอเคค่ะ